กลับมากลับมา เข็น เล็กคูนกลับมา อ้าวเล็กคูนล้มแล้วเห็นไหมอ้วน เข็นกลับมาแล้วอย่าให้ล้มนะ ไปฝั่งโน้น เอามาให้หน่อย เก็บมา เก็บมา เอามาให้แม่ เอามาเร็วเดี๋ยวแม่ช่วยต่อ เอารถเอาเรือมา เอาเข็นมาให้แม่ดิ เข็นมาดิ